ไม่เจอกันตั้งนาน
รถนะครับข้ามถนนเดินไปเดินมาระวังรถนะครับ
เออช่วงนี้ก็ ก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองอยู่เรื่อยๆครับก็จะอันนี้ Run to Free ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรามาทำกิจกรรมเพื่อเรียกร้องให้ กระบวนการยุติธรรมปล่อยเพื่อนเรานะครับเพราะมีนักโทษหลายคนที่ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ไม่รับการประกันตัวในระหว่างต่อสู้คดีนะครับและเพื่อนๆเราหลายคนที่โดนคดีทางการเมืองเราพยายามผลักดันให้ทุกคนเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศเรามีปัญหายังไงนะครับเลยมาชวนกันมารวมทำกิจกรรมนี้ครับ
คุณหมอยืนยันว่ายังสู้อยู่ไหมคะตอนนี้
ยังสู้อยู่ตัวครับสู้อยู่ครับ
อ่า อีกสี่เดือนจะมีการ อ่า
ยุบสภาครับ
ยุบสภาเลือกตั้งคุณหมอคิดเห็นยังไงคะ
เอายังยังไม่ได้เลือกคิดว่าจะลงเขตไหนครับแต่ก็ยังอยู่กับกิจกรรมกับยังสู้ต่อไปกับพรรคอยู่ครับ
ก็วันนี้นะครับเรามา
แต่ก็ยังอยู่ในทีม
ยังอยู่ในทีมครับ
ร่วมวิ่งนะครับ Run to
โอเค
ครับ
Free นะครับกับ
ยังไม่แบบว่าได้ไปไหนมันมีคนคิดถึง
ยังไม่
นักโทษ
ยังมีคน
ครับยังไม่ไปไหนครับ
ผู้ต้องขังทาง
คิดถึง
ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่กับพรรคตลอดครับ
การเมืองนะครับ
แต่แต่อาจจะแบบเห็นแบบอาจแบบ ถ้าเกิดมีจังหวะจะเห็นคุณหมอลงรับเลือกตั้งอะไรอีกไหมคะ
ก็อาจยังยังมีโอกาสครับก็ยังอยู่ในกระบวนการสรรหาตามกระบวนการของพรรคครับ
โอเคค่ะ
คร
ขอบคุณมากค่
ับขอบคุณครับ
ท่านใดยังไม่ลงทะ
ะ